สวัสดีค่ะเพื่อน กลับมาพบกับซูอีกเช่นเคยนะคะ มื้อนี้ซูอะ ไปซื้อลูกอันนี้มาค่ะเพื่อน ลูกก็เอิ้นว่าภาษาอังกฤษเอิ้น Persimmon ว่าซั่นว่า เอ่อ ภาษาไทยก็น่าจะลูกพลับล่ะค่ะพูดพูดง่ายๆซะเพื่อนๆนี่ นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ลูกใหญ่ๆเพื่อนๆเห็นบ่ ซูไปซื้อมาสามแพ็คเลย มักกินมากเพื่อนเห็นบ่ ซูชอบกินมากๆเลย แต่มันก็ ช่วงนี้มันบ่ค่อยแพงค่ะ พอดีช่วงฮาโลวีนเขาเอามาขายเนาะค่ะเนาะซูก็เลยซื้อมาเลยสามแพ็คมีแต่ลูกใหญ่ๆกำลังพอกินเลยค่ะ ว่าจะมาปอกกินมื้อนี้จะมาให้เพื่อนๆเบิ่งนำ ลูกพลับเด้อค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวซูจะแกะถุงออกมาให้เบิ่งเด้อค่ะ เอาสักสามลูกก็พอ ส่ำใดกำลังพอกินดี เอาลูกนี้ดีกว่าเนาะค่ะเพื่อน อู้ เบิดเลย ซื้อมามื้อสองมื้อแล้วค่ะเก็บไว้ในตู้เย็นเห็นบ่คะเพื่อนนี่อุ้ย ลูกพลับหรือ Persimmon เนาะค่ะเนาะ ประโยชน์เขาก็คือ บำรุงสายตานำเด้อค่ะมันมีสารอ่าใยอาหารหลาย เหมาะสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักเด้อค่ะนี่ค่ะ กิน ที่แบบว่ากำลัง สุกน้อยๆค่ะแบบดิบๆก็ กรอบๆเนาะค่ะเนาะกรอบๆแซ่บค่ะกรอบๆหวานๆถ้ากินสุกแบบว่านิ่มๆเลยก็หวานเจี๊ยบ แต่แต่ว่าเขามีใยอาหารค่ะมันเฮ็ดให้เรายามเรากินนี่มัน มันดีอะดีอะสูกินแล้วสูรู้สึกว่าอ่า สูชอบเนาะค่ะเนาะ มันประโยชน์มันก็มีมากมายอะค่ะแต่สำหรับ คนที่อยากลดลด เขาเอิ้นหยังอะลดน้ำหนักเนาะค่ะกินดีตัวนี้ค่ะลองกินเบิ่งเด้อค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวซูจะ มาปอกแล้ว ชิมให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่า มันสิแซ่บปานใดเนื้อข้างในเขาจะเป็นแบบใดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกัน มีดซูก็จะหายไปทางใดเบิด ไปหาเห็ดแล้วมีดหายค่ะพาได้ซื้อใหม่อยู่ค่ะเพื่อน สิกินทันบ่เลยนี่ มาค่ะ ปอกนี่เลย ถ้าเราสิกินบางคนเนี่ยกินทั้งเปลือกก็ได้เด้อค่ะเพื่อนนี่ กินเหมือนแอปเปิลนะคะ แต่ว่าซูอะ บ่มักกินเปลือกมันซูจะจะปอกออกเนาะค่ะเพื่อนๆ ปอกเขาออกแล้วก็ แต่ว่าถ้าเกิดลูกใดที่มันหล่นมันหยังมันก็สิซ้ำแบบนี้เด้อค่ะมันเป็นเรื่องปกติเด้อค่ะเพื่อนนี่มันบ่ได้เสียอิหยังเด้อค่ะ ทุกลูกอะปอกมามันจะเป็นแบบนี้นะคะบางเทื่อมัน เขาเก็บเนาะค่ะเนาะมันก็อาจจะหล่นจั่งซี้มันอาจจะซ้ำได้ค่ะแต่ว่ารสชาติเขาบ่ได้มีเปลี่ยนค่ะแซ่บ ถ้ากินแบบดิบแง่ที่เขาสุกยังบ่ทันได้ดีมันก็จะออกหวานๆฝาดๆเด้อค่ะเนาะ ถ้าเกิดเขาสุกได้เต็มที่แล้วเนี่ยเหมาะสำหรับกินแต่ว่ายังบ่ทันได้สุกมากมายเนี่ยเขาจะกรอบแล้วก็แซ่บหวานมากหวานอร่อยอะค่ะเพื่อน เดี๋ยวซูจะพา เนื้อให้เบิ่งเด้อค่ะเพื่อนนี่ เนื้อหม้องกลางเขาเป็นจั่งใด เห็นบ่คะนี่ น่ากินมากๆเลย ซูก็จะ ฝานออกน้อยๆค่ะฝานหม้องเนี่ยฝานเขาออกน้อยๆแล้วก็จะ หั่นเขาเป็นชิ้นๆเนาะค่ะเนาะ หั่นเป็นชิ้นๆเอ่อ สำหรับ กัดกินง่ายอะค่ะเพื่อน ชอบซื้อมากินอยู่เรื่อยๆของซูอะค่ะ ผู้ใดมักกินเนาะค่ะเนาะ ซูเนี่ยชอบกินหลาย มักบ่มักสามกินผู้เดียวเด้อค่ะนี่บ่ได้มีผู้ใดมากินนำกินผู้เดียว โอ้ <laughs> กระเด็นกระดอนเลย นี่ เขายังจุดประทัดกันอยู่เด้อค่ะเพื่อนยังได้ยินอยู่เลย มันหนาวข้างนอกอะค่ะเพื่อนไปย่าง เบิ่ง เหมือนก็ได้ออกกำลังกายนำล่ะค่ะแต่ว่าสุบ่อยากย่างไกลไง สุย่างเบิดมื้อแล้วสุก็เมื่อยแล้วสุก็บ่อยากย่างแต่เพื่อนแฟนสุน่ะเลาอยากย่าง เลานั่งเฮ็ดงานเบิดมื้อเลาก็อยากย่าง ไอ้เราก็เฮ็ดงานเบิดมื้อเราย่างเบิดมื้อว่าทีนี้ มันก็เมื่อย นี่ อันนี้ยังบ่ทันได้ สุกแรงปานใด เดี๋ยวเอาใส่กลางเขาออกก่อน บางคนซื้อกินอะกัดกินเลยคือแอปเปิลเพื่อน <laughs> สูลองมึงแล้วมันบ่โดนใจสู กินบ่ได้แบบนั้น สูชอบแบบ เอาเปลือกออกเนาะค่ะเนาะ นี่เห็นบ่ ผ่าสามลูกเลยค่ะ อีกสามลูกเอาไว้กิน อ่าอีกหกลูกเอาไว้กินมื้อหลัง โชคดีที่ว่ายังบ่ทันได้สุกแรงปานใด สูซื้อมาสูก็เอามาแช่ใส่ตู้เย็นไว้แต่ไอ้ลูกเนี่ยสองลูกสามลูกนี่ลูกใหญ่ๆเนี่ยน่าจะคิดว่าน่าจะสุกหวานเจี๊ยบเลยแหละนี่ ลูกพลับนี่เป็น ผลไม้โปรดสูเลยเด้อค่ะเพื่อน โชคดีที่ว่าอยู่นี่เขาก็ยังพอมีขายบ้างเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดหม้องใดซื้อโลดล่ะสูอั่น แต่ว่าบางหม้องรสชาติมันก็บ่คือกัน บางหม้องซื้อ เหลืองปานใดก็ฝาดบ่แซ่บแต่อันเนี้ย แซ่บทุกลูกที่ซื้อมาลูกใหญ่ อวบ กำลังพอดีอะ มันอาจจะบ่แม่นช่วงหน้ามันก็ได้หนูสูคิดว่านะที่ว่าไอ้ลูกมันน้อยน้อยแล้วมันก็ฝาดฝาดอะ อืม จานก็น้อยน้อยบ่ได้เรียงสวยอิหยังมากมายเอ้า จานก็น้อยน้อยค่ะเพื่อน นี่ค่ะเพื่อนเห็นบ่ค่ะนี่ ปอกเสร็จเรียบร้อยนี่สามลูกเนาะค่ะเพื่อนนี่เกือบแม่นเหี่ยสามลูกสิได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ น่ากินบ่ค่ะ เดี๋ยวสิชิมให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปนั่งชิมกันดีๆเลยค่ะเพื่อน นี่ค่ะเพื่อนเห็นบ่ ปอกเสร็จแล้ว เดี๋ยวจานน้อยจานหนึ่งได้สามลูกค่ะเพื่อนเดี๋ยวชิมให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อื้อหือ กรอบหวาน กำลังพอดีเลยค่ะเพื่อนนี่ บ่ได้สุกจนเกินไป อืม อืม อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อน ทางญี่ปุ่นคือสิหลายเนาะค่ะเนาะอันนี้ สงสัยซูว่าน่าจะมาจากญี่ปุ่นหรือเปล่าซูบ่รู้บ่ทันได้อ่านเบิ่ง เนี่ย เนี่ย เสียงกรอบอืม หวานมัน เดี๋ยวเอาไปให้แฟน เอาไปให้แฟนสูเลาชิมเบิ่ง อร่อย อืม เอาเด้อค่ะเพื่อนๆซูก็แค่อยากจะมา ให้เบิ่งว่าผลไม้ที่ซูชอบ คืออิหยังเนาะค่ะเนาะเนี่ยที่ซูสิกินบ่อยที่สุดค่ะเป็นช่วงหน้าเขาซูจะซื้อบ่อยมากเลยค่ะ แล้วก็ อร่อยมากๆลองไปซื้อกินเบิ่งเด้อค่ะเพื่อนๆ อยู่ Aldi อยู่หยังนี่ก็มีค่ะหม้องใดก็มีเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ อ่าเดี๋ยวซูก็จะลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเดี๋ยวกลับมาพบกับซูใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ